กล้าวใจแล้วก็มีคนบอกว่าทรงเนี้ยเหมือนเจี๊ยบแล้วละนะ
อ่า
และมีคนเจอเจี๊ยบก็บอกว่าทรงเนี้ยเหมือนเชียร์ฑิฆัมพร
เออ
แต่ล่าสุดพอเรามาอยู่ด้วยกันกลายเป็นอะไรรู้ไหมคะ
เป็นใคร
ก๊อปไหมค่ะ
เออ
ชอบมากเหมือนเชียร์เหมือนเจี๊ยบเจี๊ยบเหมือนเชียร์แต่เชียร์กับเจี๊ยบอยู่ด้วยกันเป็นก๊อปไม้ไปเลยค่ะตอนนี้
ตอนนี้คือมันเข้าวงการผมสั้นแล้วมันออกไม่ได้ใช่ไหมเชียร์
ก็ออกไม่ได้ค่ะเพราะว่าพอมาเป็นทรงนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะนึกไปถึงเบญจาคีตาความรัก
อ๋อ
เมื่อเรา มีการมีความฝันมีดนตรี
เออ
และยังคงมีพลังสร้างสรรค์
เออ
เราได้อะไรจากการสัมภาษณ์นี้บ้างคะ
ได้ค่ะได้อยู่
ไม่มันทำให้รู้สึกว่าเราหน้าเหมือนเดิมไหม
ได้อยู่ หน้าเหมือนเดิมไหม
เออ
หรือคนอื่น
มัน 20 ปีแล้วนะคะ
เหมือนเดิม
เออ
ฮะ
หรือเราหน้าตาดีขึ้นกว่าเดิม
ความหล่อเหรอ ไม่รู้เหมือนกันน่ะ
อ่า
ว่าไงล่ะ
สาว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 ๆเข้าหาเยอะไหม
โอ้ยก็มี เข้ามาค่ะมีเข้ามา
แล้วเราบอกเขาว่า
อยู่ได้ <laughs> อยู่ได้ฮะ
เข้ามาได้เลย
อยู่ได้คุยกันรู้จักกันได้
อ่ามีเปิดใจไหมเปิดใจ
นั่นแหละ เปิดใจ ก็เปิดนะคะก็เปิด
เหรอได้
ได้
มี
เอาจริงคือ
โอกาสยัง
คือตอนเนี้ยมันคือตอนแรกอะเราถ้าเราประมาณ20กว่าๆใช่ไหมเราก็จะมีข้อจำกัดเยอะหน่อย
อืม
พอสัก30อะโอเคเริ่มมีเป็นแบบความรักที่มั่นคงก็โอเคละ
อืม
พอมาสักประมาณเริ่มจะใกล้เลข4เนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกว่าอะไรก็ได้แล้วตอนเนี้ย เราคงจะเลือกไม่ได้แล้วเพราะไม่งั้นเชื่อว่าไปถึงเลข5แน่นอน
เออ
ไม่ติดค่ะไม่จริงๆแล้วต้องบอกว่าเชื่อว่าคือ อยู่มาเนี่ยความรักมันคือแต่เราเป็นตั้งแต่แรกแล้วนะว่า
อืม
เราสบายใจกับคนไหนคือมันไม่ได้ปิดกั้นอะไรตั้งแต่แรกแล้วแต่แค่ว่าพอความรักที่มันเกิดขึ้นมันเป็นกับ
อืม
คนที่เห็นอะไรเงี้ยคือจริงๆมันไม่ได้เขาเรียกว่าเป็นเพศหรือเป็นอะไรที่แบบต้องผู้หญิงต้องผู้ชายไม่ใช่อย่างนั้นสบายใจกับคนไหนมากกว่า
อืม
แล้วตอนเนี้ยระหว่างผู้หญิงกับผู้ชายอ่ะอันไหนเข้าหาเรามากกว่ากัน
ก็ หลังๆก็เริ่มจะเป็นผู้หญิงแล้ว
เออ
แต่ก็จะเป็นผู้หญิงแล้วใช่
เป็นเทสของสาวๆไปแล้วตอนนี้
ค่ะ ก็ขอบคุณที่แบบว่า เขาบอกว่าเล่นกับใจเด็กหญิงอะไร
อ่า
ขอบคุณเด็กหญิงที่รู้สึกมีใจค่ะ
อ่ามีคุยบ้างยังแบบเราเปิดใจคุยอะไรอย่างเงี้ยเชียร์
ก็เปิดใจคุยแต่ว่าก็ค่อยๆล่ะค่ะค่อยๆเพราะว่าคือต่อให้เป็นใครก็ตามคือเหมือนมันต้องให้เกียรติเนาะ
เออ เออ
นั่นแหละ
กับผู้หญิงใช่ไหมอันนี้ที่หมายถึงว่าเปิดใจ
เราก็ลวงเก่ง
เออ
ไม่เพราะช่วงนี้ LGBT เขาเปิดกว้างไงเราก็แบบ
อืม
คือจริงๆอ่ะส่วนตัวเชียร์ไม่ได้ปิดนะไม่ได้ปิดตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแต่แค่
เชียร์ก็เป็น
อืม
ว่ากับใครที่เราถูกใจที่จะคุยกับเขามากกว่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ
คนก็แบบว่าชอบบอกว่าโอ๊ยแบบก็บอกแล้วว่าเป็นทอมก็ไม่ได้เป็นทอมเป็นผู้หญิงนั่นแหละแต่แค่ว่าเรามันเป็นทรงเด็กชาย
เออ เออ
ทรงเด็กชายที่โอเคกับเด็กหญิงเงี้ย
เออถ้า
เขาเราคะยังไงค้าขาได้
ขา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 ค่ะขาขาไม่ฮะ
เราไม่ได้เป็นทรง
ไม่ ไม่ฮะโอเคไหม
แสดงว่าหลังจากนี้คือถ้าใครแบบสนใจเราหรืออะไรเล็งเราไว้อยู่ก็คือสามารถเข้ามาได้เลย
สูงอะไร อุ้ย
เล็งเลยนะ
โทษนะคะดิฉันเหมือนโปรโมชั่นสินค้าที่แบบรีบมาหยิบก่อนเลข4เถอะอะไรอย่างเงี้ย
เออ
นะคะก็ยินดีค่ะถ้า
ส่วนใหญ่จะเป็นเราเข้าไปหรือว่าเขาเข้ามา
ไม่เราไม่ค่อยเข้าไปตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วค่ะ
ไม่ค่อยเริ่ม
เราจะไม่ค่อยกล้าใช่กากันพอเจอของจริงก็จะเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ย
ใจเหลวใจเหลว
ใจเหลวเหรอ
ใจบาง
อืม
ใจบางเหรอก็เราชอบคนที่นิสัยอะค่ะที่นิสัยแบบเหมือนเอาใจใส่กันอะไรเงี้ยดูแลกันอะไรเงี้ยเพราะว่าคือเราก็เป็นมนุษย์ยุ่งวุ่นวายอยู่แล้วเนอะทำอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยเป็นเวลาอยู่แล้วค่ะก็แบบว่า
อ่า อืม
สบายใจคนไหนก็โอเคคนนั้นแหละเงี้ย
เออ
แล้วตอนนี้คือคุยเยอะไหมมีกี่คน
ฮะไม่เยอะให้เราคุยทีละคน
เออเราไม่เจ้าชู้
เฮ้ย ไม่เจ้าชู้ ขนาดคุยทีละคนคนยังบอกว่าเราเจ้าชู้เลย
เออ
เขาได้ใคร
ลูกเชียร์เจ้าชู้ตรงไหนเนี่ย
เออ
ทุกตรง ค่ะนั่นแหละไม่เจ้าชู้ไม่เจ้าแต่เหงื่อเริ่มออกนะ
เออ
มันเริ่มมีพิรุธอ่ะ
เราไม่มีพิรุธแต่ตากล้องแบบ
หล่อกว่าตากล้องไง
ฮะ
หล่อกว่าตากล้องไง
บ้าไม่หลอกกว่าเขาหรอกมีแฟนยัง
เออ
เราอย่าอ้อแอตลอด
มีแฟนยังลูก โสด เราก็เล่นกับใจเด็กหญิงเหมือนกัน ไม่เคยเจอเลยชื่ออะไรจ๊ะ
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโฟกัสโฟกัสองค์รวม
ฮะ ไม่ ผลักดันหน้าที่การงานเขา
อ๋อ โอเคโอเค
เป็นกำลังใจให้นะลูก
เออ
มาบ่อยๆลูก ฮะ
แล้วพี่โสดไหมคะหรือว่ามีคนคุยหรือยังไง
มีคนคุยแล้ว
สถานะมีคนคุย
คิดนานแล้วนะ
เมื่อกี้ถ้าเราคุยกันแล้วนะว่าเราคุยกันยัง
ไม่ไม่
คุยแล้วนี่ไง
ไม่คุยแบบรู้จักกันเชิงลึก
เกือบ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 
อ๋อ
เกือบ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 ใช่ใช่
จะเปิดตัวไหมถ้าสมมติว่าลงล็อก
ถ้าลงล็อกจริงๆอะไม่เปิดตัวไม่เปิดตัวไม่ได้เคยเปิดตัวด้วยตัวเองนะคือส่วนใหญ่จริงๆ
โดนเปิด
<laughs> นึกออกไหม
เปิดให้
เข้าใจไหมคะทุกคนคือดิฉันอะไม่ได้ปิดดิฉันก็ใช้ชีวิตปกติแต่อยู่ดีๆจะพามาแบบมายืนสามคู่กันอย่างเงี้ยไม่เคยทำอย่างนั้นแต่มันมักจะโดนเปิดด้วยวาร์ปอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
กลัวไหมกลัวจะโดนเปิดวาร์ปอีกไหม
ไม่กลัวไม่กลัวแต่ว่าก็ให้เป็นความสบายใจของเขาด้วยแล้วกัน
แล้วเตรียมกับคนที่คุยไหมว่าเอ้ยถ้าวันหนึ่งโดนเปิดวาร์ปเขาจะโอเคไหมหรืออะไรเงี้ย
โอ้ยังไม่เคยถึงขนาดนั้นเลยค่ะไม่เคย
อ๋อ
โอเคไหมล่ะ
ไม่ใช่
อ่ะเอาแล้วเหรอเอาเลยเหรอ
ฮะ
เคาะเลยเหรอ
ไม่มีเพื่อนอยู่คนนึงน่ารัก
อื
อยากให้รู้จักกัน
ม เออปล่อยไปเถอะ ปล่อยไปเถอะ
ฮะ
ชื่อเชียร์
เฮ้ยเชียร์
เพื่อนชื่อเชียร์ลูก
ชื่อเชียร์
เพื่อนเราชื่อเชียร์ฑิฆัมพรนะ
อ่ะเปลี่ยนเรื่อง
เปลี่ยนเรื่องแล้วเหรอ
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
มีเรื่องอื่นอีกเหรอ
เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวมึงตบคนอื่นไป
มีเรื่องอะไรอีกอะ ฮะ
เรื่องนี้ไงที่ไป
เดี๋ยวช่างภาพบอกว่าอะไร
ชื่ออะไรนะคะ วิลลี่
ขอบคุณที่แจ้งให้ทราบขอบคุณที่แจ้งให้ทราบ
อ่ะ อ๋อ อ๋อวิลลี่ไปรักษา ล้อเล่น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 เห็นมึงกัดสีผมมากลัวแบบ กลัวมีรังแคแต่มีคนแคร์หรือยัง
โอ้โหโคตรเสี่ยว
แล้วกล้าบอกว่าไม่เจ้าชู้